Signature ก็จะเป็นส่วนใหญ่เขาก็จะกินเนื้อหมกตับหมก หรือหมูหมกตับหมกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ของน้องแฟนน้องตองเป็นเส้นอะไร
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอฟนะคะ ส่วนแฟนชื่อแบงค์ค่ะ
ครับ
เป็นชื่อเอ่อขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอร่อยไม่ต้องปรุงค่ะ
อ๋อพี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณเกือบสามปีแล้วค่ะ
เกือบสามปีเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดมีคนอยากมากินเนี่ยตรงนี้นี่ตั้งอยู่แถวไหนครับ
เอ่อเป็นแฟลตปริชาติค่ะ แฟลตการเคหะ
อ๋อเส้นทางมาทางเซฟวันได้ใช่ไหม
แฟลตปริชาติ มาทางเซฟวันได้แล้วก็ผ่านตลาดเคหะ แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆเยื้องๆกับโรงเรียนการเคหะค่ะ
ครับและร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันค่ะยกเว้นถ้าหยุดก็จะเป็นมีธุระจริงๆถึงหยุด
ทุกวัน ครับ จากกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ขายได้ตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งค่ะหกโมงเช้า
หก หกโมงเช้า
ถึงสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็น
อ๋อ ครับแล้วก็
ค่ะ
signature หรือแบบทีเด็ดของร้านเราของร้านก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คืออร่อยไม่ต้องปรุงรสชาติไม่คือรสชาติไม่ต้องปรุงอะค่ะ
ครับ
สำสำหรับคนที่กินรสจัดจ้าน
ครับ
ก็ไม่ต้องปรุง
หลักๆก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ จะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เกาเหลา
ครับอ่าพี่ช่วยแนะนำเมนูก๋วยเตี๋ยวทางร้านหนะครับว่าถ้าเกิดผมอยากมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอร่อยแบบไม่ต้องปรุงร้านพี่เนี่ยพี่มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี
หนึ่งอ่าก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นบะหมี่เส้นหมี่มีเนื้อมีหมูค่ะเนื้อ signature ก็จะเป็นส่วนใหญ่เขาก็จะกินเนื้อหมกตับหมกหรือหมูหมกตับหมกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะแล้วก็จะมี signature วันนี้ไม่ได้มีเพราะว่าเอ่อมันแข็งมันขาดมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกนะกากหมูเจียวค่ะ
ครับ ครับต้องบอกว่าผมเองก็เคยมากินนะครับต้องบอกว่ากินทุกครั้งไม่เคยปรุงอร่อยทุกรอบนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสบอกพี่เขาว่าขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับอยากอยากบอกต่อเพื่อนๆนะครับที่อยากจะหาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยที่อยู่ในเมืองโคราชเนาะ
อันนี้ก็จะขายดี <laughs>